กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพา มาสรุปลาวพัฒนานะคะ สูตรคำนวณเองนะคะ แอดมินก็ให้เข้าอยู่นะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด ตัวเน้นตัวชอบนะคะ สองสองหลุดไปนะคะ เบิ้ลเสียดายมากเลยดูสิ เบิ้ลไม่เอาเลย สองสอง สองหกนะคะ วิ่งมาเนาะ ตัววิ่งมาหมดเลยนะคะ หกสองหลุดนะคะ สรุปแล้วเข้าเกณฑ์หน้าหกตัวนะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมงวดนี้ขอให้มาบนล่างนะคะเนาะพี่น้องค่ะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี หก แปด สี่ สอง สาม ศูนย์นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ แปดกับสองนะคะ เราก็มาจับแปดกันนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์นะคะ แปดสอง แปดสี่ แปดหกนะคะ แปดหก แปดเก้า ส่วนเด่นสองนะคะ ก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเก้านะคะ สองเก้า สองหก ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น สี่หกนะคะ สี่หก สี่เก้านะคะ สี่หก สี่เก้า แล้วก็จะเป็น เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ หกศูนย์นะคะ แปลงร่างไปด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น หกเก้านะคะ แล้วก็ สี่ศูนย์นะคะ กันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี สองสอง สี่ สี่ แปด แปด นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น แปด สี่ แปด สอง สอง สี่ สอง เก้า สี่ หก หก เก้า นะคะ ถ้าใครอยากได้แนวทางตัวเน้นๆให้นะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ S O D A นะคะ S A นะคะ แปด แปด ศูนย์ ห้า นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า